ก็ถึง วันสำคัญนะคะ ก็คือวันเกิดพี่ปลาฟินาเล่ของเรานั่นเองนะคะ พี่ปลาเป็นคนใจดีค่ะ บุ๋มเองทำองค์กรทำดีนะคะ แล้วก็เห็นพี่ปลาช่วยทำบุญมาโดยตลอด แล้วก็ช่วยคนอื่นๆมาเยอะแยะมากมาย บางทีมีเรื่องหรือใครมาหาเรื่องก็ไม่เอาเรื่องเขาด้วยนะคะ แต่บริการลูกค้าทุกคนด้วยหัวใจ หลายปีที่ผ่านมาผมเห็นพี่ปลาเป็นอย่างนี้มาโดยตลอดและไม่เคยเปลี่ยน นั่นคือความดีและความตั้งใจของพี่ปลาที่บุ๋มรู้สึกได้จากตัวบุ๋มเอง ดังนั้นวันเกิดในครั้งนี้บุ๋มก็อยากให้พี่ปลาได้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ มีความสุขมากๆ อยากได้อะไรทำกิจการอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จรุ่งเรืองร่ำรวยนะคะ แล้วก็ทั้งตัวพี่ปลาแล้วก็ทั้งครอบครัวแล้วก็ลูกน้องพี่ปลาทุกคนด้วยค่ะ ยังไงก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับพี่ปลาตลอดไปสุขสันต์วันเกิด Happy Birthday ค่ะ Happy Birthday to you สุขสันต์วันเกิดค่ะ
เธอ ไว้ ด้วยความรักภักดี